Hello, nice to meet you, Yuki boy. เฮ้ย
นี่คือการที่โคตรเก่งของตูเลยล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มามีอะไรน่าหัวเราะกัน นี่มันเพิ่ง turn แรกนะเว้ย เป็นไปบ่ได้
เธอของฉัน draw Master Card และการ์ดที่ฉันได้มาก็คือ Exodia ผู้ถูกผนึก
บ้าดา
ด้วยความสามารถของการ์ด Exodo Frame
เริ่มการ duel Turn ของฉันขอ
ตูไม่สน
หาอะไรวะ
เธอของฉัน short Exodo Frame คุย
Duel
ฉันขอ